สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะคะ วันนี้ดิฉันนิ้งฐานิดานะคะ
ครับตั้มพลอยขวัญเช่นเดิมครับผม
เราสองคนมากับ Toyota Revo นะคะ 2.4 TRD Sportivo ปี 2016 สีส้มแบบนี้เลยนะคะเป็นตัวยกสูงแล้วก็เป็น
ครับ ครับผม
Smart Cab เนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ
ครับ
เรารีวิวไป
คลิปที่แล้วเนี่ยเราเอา Revo 4 ประตูนะครับเป็น
ค่ะ
TRD สีขาวมา
ใช่ค่ะ
เขาก็น้อยใจเอ้ยอยากได้ cab มาบ้างอ่ะอยากได้อยากแบบคือ4ประตูเนี่ยก็บอกก่อนภาษีมันแพงเขาก็เลยบอกเอ้ยมี
เขา ค่ะ
cab ไหมอ่ะจัดให้เลยตามคำขอนะครับ
ใช่ค่ะ
ฮะคันนี้เพิ่งมาจริงๆมาแล้วครับผมแต่ว่าจังหวะ เจ้าของรถเนี่ยเขามีประกันชั้นหนึ่งแล้วเขาเบิกเคลมไว้นะครับเราเลยต้องไปเก็บสีมาก่อนนะครับผมมา
ค่ะ แต่ว่าคันนี้เราก็บอกเลยว่าเราเก็บนิดๆหน่อยๆถูกไหมรถนี่คือสภาพดีนะคะนะปี 16
ครับ รถพวกนี้ต้องบอกก่อนเวลาเราตามรถใหญ่ๆสังเกตนะครับเพราะคนขับรถด้วยกันเนี่ยจะรู้
เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาใกล้ๆได้เลยเข้ามาใกล้ๆมาเลย
เวลาเราขับรถใหญ่ๆเนี่ยจะมีพวกสะเก็ดหินเนี่ยตาม
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นสีบอลเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ถ้าเป็นสีพวกอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
สีดำสีขาวสีส้มหรืออะไรเงี้ยที่มันชัดเนี่ยมันจะเป็นสะเก็ดหินนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
เอกลักษณ์ของ TRD เขาก็ต้องมีชุดแต่งแท้จากโรงงานเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นสเกิร์ตแบบนี้เลยนะคะเขามีกันชนหน้าให้สเกิร์ตหน้าแบบนี้เลย
นี่เห็นไหม ไฟ ครับผมเอกลักษณ์ของเขานะ
โอเคพี่ตั้ม นะมาเรียกว่ามาครบคันเลยนะ แล้วราคาป้ายแดงตอนนั้นเท่าไหร่นะพี่ตั้ม
832,000 บาท
832,000 บาทค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้รถบ้านพาขวัญเอาคันนี้มาให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของได้ที่ราคา
599,000 บาท
599 นะคะ โอเค ราคานี้เลทผ่อนแค่เบาๆ
เดี๋ยวผมมีทีเด็ดไว้ท้ายคลิปให้อีกนะครับนะคะอย่าพลาดดูจนจบนะครับว่าวันนี้ตั้มเอาทีเด็ดมาจริงๆไป
โอเค ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคันนี้
เดี๋ยวดูโครงสร้างก่อน
สวยแค่ไหนอะ โอเคค่ะ เปิดออกมาแล้วค่ะแถดำ
อย่างแรกนะครับอย่างที่ตั้มบอกแล้วว่ารถมีการเก็บสีนะฝากระโปรงเห็นไหมมีร่องรอยในการถอดแต่ว่ารถมันไม่มีการชน
รถเดิมมาพี่
นะฝากระโปรงเป็นฝาเดิมแต่มีการร่องรอยในการถอดเก็บสี
ค่ะ มีโตโยต้าใช่ไหมพี่
นะตาโตโยต้ายังคงอยู่นะแผ่นกรองความร้อนยังคงอยู่นะแก้มขวาเห็นไหมยังไล่มาปกตินะแก้มขวาน็อตไม่มีการขยับนะครับผม เนี่ยอะไรที่มันกลมอะไรที่มันเห็นไหมอะไรที่มันเหลี่ยมยังอยู่ครบไม่มีขดไม่มีงอนะครับ ตัว R ยังอยู่นะครับคานไล่ไปนะฮะยังอยู่ปกติเห็นไหมตัว
ใช่ค่ะใช่
L ยังอยู่ปกติ
นะตัว L ซ้ายขวา left ซ้ายนะ L ซ้าย
ที่สำคัญคือที่บอกอะฮะดูรถพลาดไม่ได้
จริงค่ะ
เห็นไหม แผ่นเพจยังอยู่ไม่มีรอยชำรุดมีขูดมีหลุดนะฮะอย่างนี้เลยใสๆนะครับ
อยากบอกว่าเล่นรถต้องเล่นรถสวยนะคะอยากเป็นเจ้าของรถเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเอาราคาโปรโมชั่นพิเศษนะเราตามมาดูด้านข้างต่อไปเลยนะพี่นะ
ครับผม เก็บสีได้เป็นเรื่องปกตินะสินค้ามือสองผมบอกอย่างนี้ก่อนแต่ฮะผู้หญิงไม่แต่งหน้าทาปากเราก็ไม่มองเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เอกลักษณ์ของเขานะก็ปกติเห็นไหมยางก็จะแม็กก็จะเป็นแม็ก TRD
ชุดแต่งใช่ชุดแต่งมาให้นะมีบันไดมาให้
มีบันไดข้าง
ครบจากโรงงานเลยนะคะเนาะ
นี่เห็นไหมที่เก็บมาปุ๊บเนี่ยวันนี้เอามาให้ดูใช้ลายอ่ะเอามาดูอ่ะใช่ไหมดูเม็ดอาร์ตนี่เดินคมๆเลยเห็นไหมเนี่ย
มี
ประตูเห็นไหม ใสๆเลยฮะ นะ เนี่ยอันนี้ความใสเดี๋ยวเรามาดูด้านในหน่อย โอ้โหเห็นไหมด้านในก็ยังอยู่เห็นไหมครบความใสๆฮะไม่มีร่องรอยในการชนเห็นไหม เดี๋ยวดู cab
พอ
sub cab ด้านในเห็นไหม
เปิดออกมารู้เลยว่าสวย
นี่แบบคือน็อตไม่ขยับเลยเห็นไหมแม้ฝุ่นยังอยู่ครบเลยเห็นไหมไม่ไปไหนเลยนะนี่คือเข้ามาปุ๊บก็ให้ดูเลยอ่ะแล้วเราดูซีลเห็นไหมซีลด้านในยางเห็นไหมนุ่มๆปกติเลยเห็นไหมกดเข้าไปยังนิ่มๆด้านล่างเหมือนกันเห็นไหม เวลาเราดูเนี่ย
นี่นะคะเพื่อนๆมาดูตรงนี้นิดนึงความรู้เรื่อง belt นะคะ
ครับผม
belt ของ TRD จะเป็นสีแดงนะ belt แท้แล้วมาดูตรงนี้ค่ะซูมนี่เลยค่ะมาคุณผู้ชมมา
เอกลักษณ์ ตามมาเลยครับผม
ซูมตรงนี้เห็นไหมจำไว้นะที่ตัว belt นะคะเขาจะมีตัวบาร์ให้อย่างนี้นะมีตัวสติ๊กเกอร์ให้แบบนี้เนาะอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าปี 2016 บางคนน่ะไม่รู้ปีเราสามารถดูปีจาก belt ได้นะคะนี่ตรงนี้เลยโอเคค่ะนี่ให้ความรู้ไว้นิดนึงนะคะรวมถึงตัว
นะครับผม
TRD นะคะพี่ตั้มยังมีส่วนตรงอื่นอีกไหมเรื่อง
เอกลักษณ์ของเขานะฮะ TRD ก็คืออย่างที่บอกเห็นไหม ด้านจับนี่เป็นลาย Kevlar
เราจะเป็นลายคล้ายๆ Kevlar แล้วก็
จะเป็นคาดแดง
ข้างในตกแต่งแดงสลับดำเนาะ
Kevlar เหมือนกัน นะอันนี้ปกติ
ตัวเบาะ ก็
เบาะก็จะ
เดินได้
เป็น TRD ด้ายแดงนะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมจะเขียนว่า TRD ด้ายแดง
ไหนเราก็ดูฝั่งนี้ไปเลยเนาะฝั่งนู้นจะได้ไม่ต้องเปิดมา
ได้อ่ะเดี๋ยวเราดูด้านนี้มั่ง เนี่ยครับเราก็เปิดดูโครงสร้างด้านในเห็นไหมยังอยู่ครบ
เดี๋ยวหนูไปเปิดประตูให้แล้วกัน
กระบะ เนี่ยเห็นไหม ความเดิมเนี่ยยังอยู่ครบเลยครับ
เราถ่ายทำกันตอนเย็นนะอาจจะดูไม่ค่อยมีแสงหรือเปล่ามาค่ะ
มา ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเห็นไหมเห็นแสงไหม เนี่ยเราก็ดูได้เลย
เนี่ยรถสวยเราต้องเปิดให้ดูทุกส่วนเลยนะคะ
เนี่ย
คำ Smart Cab นะคะบอกเลยว่ามันกว้างขวางอยู่นะไม่เล็กแล้วคันนี้เป็นยกสูงไงพี่ตั้มชอบบันไดนะพี่ตั้มบอกว่ายกสูงมันเท่
มาครับผม เวลามันเท่
มันเท่ตอนเดินขึ้นนะคะ แล้วก็
เอกลักษณ์ของเขานะครับผมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาแล้วเห็นไหม TRD
ด้านข้างตรงส่วนเนี้ยใช่ค่ะตรงเนี้ยคือเอกลักษณ์ที่สวยแล้วเท่นะพี่ตั้มเขาเรียกว่า
คือจริงๆจริงๆขับไปเนี่ยเด่นนะคันนี้
ใช่ค่ะใช่สีนะด้วยสีด้วยสไตล์ด้วยเอกลักษณ์แล้วราคาไม่แรงด้วยตรงนี้เขาเรียก
นะ ครับ
styling bar นะคะ styling bar ยาวมานี่เลยนะคะอ่ะ
อ๋อโอเค มาเรามาดู
ล้อดูวาดลวดลายมาแล้วดูตามมาเลยค่ะเห็นไหม
นะเหมือนเดิม
รถสวยทุกมุมเห็นไหมคะเดี๋ยวพี่ตั้มจะพาดู
เอกลักษณ์ก็จะมีท้ายนะมี TRD นะ
เดี๋ยวดูร่องน้ำดูอะไรก่อนนี่คือชุดแต่งเขาก่อนนะคะ
มา
โอ้โหมันอาจจะดูเลอะนิดนึงมาบอกแล้วว่ารถเพิ่งเข้าใหม่เห็นไหม
อันเนี้ยดูครับดูตามไปนะ
เราขายความจริงนะพี่ตั้มเนาะ
ดูตามไหม ดูลายน้ำเขานะครับเม็ดอาร์ตเห็นไหมเดินเรียงมาตกปกติเลยฮะ
ค่ะ
นะอันนี้เดิมๆนะปกติ
นะรถเข้าใหม่เราก็โชว์เลยนะคะ
นะฝาเดิมท้ายเดิมอยู่นะครับผม
ว้าย
นะ
ด้านข้างไปเลยค่ะ
นี่คือยังไม่ได้ล้างเลยนะ แต่ดีๆเห็นตัวเป็นอย่างเงี้ยดีครับบางทีเห็นล้างแล้วยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
<laughs> เห็นตัวเป็นๆ เนี่ย ที่บอกเห็นความจริงนะคะ
นะเรามาดูนะ แต่ฝั่งนี้เป็นไง ฝั่งนี้เหมือนกันเห็นไหม เหมือนกัน
สำหรับใครนะคะที่อยากได้รถรุ่นนี้นะคะหรือว่ารุ่นอื่นๆสอบถามเข้ามาเลยนะคะที่
โอเค
099-408-2222 รถบ้านพลอยขวัญหรืออยากโทรหาพี่ตั้มได้นะคะที่เบอร์พี่ตั้มคะ
ครับ 0911202384
ค่ะ
มา
แล้วก็นี่มาดูด้านข้างต่อนะคะด้านคนขับบ้าง
มา
ฝั่งคนขับประตูเป็นไงบ้างพี่
โอ้ก็อลังการนะใหญ่ปกตินะ
ตัว ซีลเป็นไงบ้างคะนี่
ปกติเลยนี่ปกติเห็นไหม
นะทุกอย่างปกติอยู่แล้วพี่ตั้มดึงนั่นยัง
เนี่ยนุ่มๆเลยนุ่มๆนะอันนี้เดี๋ยวเราดึงแบบยาวๆหน่อย นะเนี่ยดูดึงท้ายเห็นไหมลายเชื่อมต่อเห็นไหม
โอ้โหดึงแทบไม่ออกเลยฮะ
ดูเห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยดึงเห็นไหมโหลายแบบมาสวยๆเลยนะ
อย่างที่บอกนะรถคันนี้เป็นรถสภาพดีนะคะปี 2016 แต่ว่าเราผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะแล้วก็เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่ของเราเลยที่รถบ้านพลอยขวัญเนาะมาค่ะด้านบนพี่ตั้มขึ้นไป present หน่อยดีไหมสำหรับตัว TRD นะคะ
ยังปกตินะ
ตั้มหันหลังให้กล้องทำไมคะหันหน้ามาอะไรคะ
ความใสก็ยังโอเคอยู่นะครับผม
จะบอกเรื่องความใสบนหลังคาใช่ไหม
ใช่ครับผม
ของสีของอะไรริ้วรอยยังไม่มีนะแล้วก็
นี่
มาดูตรงส่วนของพวงมาลัยบ้างก็ได้มาพี่ตั้มมาเอาเบาะก็ได้เป็นเบาะปรับมือเหมือนเดิมเนาะ
โอ้ยแต่จอใหญ่จังอันเนี้ย
อ้าวแน่นอนค่ะ TRD เขาให้มาครบคันเลยนะนี่ให้มันอย่างกับ
ลองเอากุญแจครับ
iPad เลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่หนูขาสตาร์ทไม่เป็นค่ะพี่
จอใหญ่ ไม่เป็นไร ลองเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูไม่สตาร์ทนะคะวันนี้
โอเค
<laughs> ก็แต่กล้อง ผู้ชมอาจจะงงได้
เนี่ยมาจอเขามาอันใหญ่เลยนะครับจอกี่นิ้วเนี่ย
อันนี้
9 นิ้วได้ไหม
จอนี้ 12 นิ้วแล้วค่ะนี่ไซส์ใหญ่
12 เหรอ
12 นิ้วค่ะ ไม่ได้9นะคะแล้วก็ ตรงนี้นะคะเป็นตัว TRD ก็คือตัว E ตัวกลางนะคะจะมีตัว multifunction อยู่ด้านนี้นะบวกลบเพิ่มเสียงรับสายโทรออกได้อันนี้เขาติดมาให้นี่สามารถ touch screen ได้เลยนะวิเลิศค่ะ ใครได้คันนี้ไปโชคดีนะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีมาให้ด้วยนะคะต่อบลูทูธเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยโอเคนะคะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะสำหรับประหยัดน้ำมันนะคะ Eco Mode แล้วก็ Power Mode สำหรับการเร่งเครื่องเวลาขึ้นเขาลงห้วยหรือว่าเร่งแซงนะใช้ Power Mode ได้เลยค่ะมีกล่องเก็บให้ด้วยนะปกติเลยมีกล่องพักแขนเนาะรถกระบะเนี่ยถ้าเป็นตัวแบบ top ขึ้นมาหน่อยอ่ะจะมีกล่องวางแขนสังเกตง่ายๆนะถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะไม่ค่อยมีกล่องวางแขนหรอกโอ้โหสูงเหมือนกันนะเวลาลงมาเมื่อกี้สไลด์ลงเลยค่ะ
มาเดี๋ยวปิดประตู
<laughs> โอเคพี่ตั้มคะตอนนี้ถ้าคนอยากได้รถคันนี้นะคะลองติดต่อเข้ามาที่ 099-408-2222 รถบ้านพลอยขวัญเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนพรานกตัดพุทธมณฑลเส้นตัดใหม่พระเทพอะค่ะเนาะที่มีเส้นปากคลองตลาด2อะตลาดดอกไม้2นะคะ
อ่ะ ครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูแคมเปญที่ตั้มบอกนะครับผม
แคมเปญพี่ตั้มเลยนะ
ลูกค้านะครับที่มีบัตรนะครับหรือว่าถือรอบบินแล้ว12รอบนะครับผมนะ12รอบบินก็คือจัดได้เต็มอยู่แล้วนะครับ 0% นะดาว
ค่ะ
0% นะครับและที่สำคัญ ลูกค้าไม่ต้องถือตังมาผมถ้าอยากผ่อนนะครับ ผมบอกให้จริงๆคุณต้องผ่อนอยู่ประมาณ 11,800 โดยประมาณนะ
ค่ะราคา 599,000 เนี่ยผ่อนอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
18,000 เลยนะคะ อ๋อขอโทษค่ะ 11,800 เห็นไหมเรื่องเรทผ่อนพี่ตั้มเขาจะถนัดกว่า
11,800 นะ วันนี้นะครับผมนะผมจัดแคมเปญให้พิเศษนะครับผมก็คือผ่อนเหลือแค่ 8,800 บาท
โอ้โหคุยฟังพี่ตั้มคุยไปด้วยฟังพี่ตั้มคุยไปด้วยเขามาใกล้ๆรถหน่อย
ไม่พอเดี๋ยวไม่พอ นะ พลอยขวัญให้พิเศษนะคือ
เข้ามาอีกค่ะเข้ามาอีก
12 เดือนเนี่ยเราให้ไปแล้วนะ 8,800 บาท
อืม
ลูกค้าที่เครดิตดีนะ พลอยขวัญให้อีก5 เดือนนะครับช่วยไปอีก 1,000 บาทเหลือ 7,800 บาท
โอ้โหเดี๋ยวนะคะมันอุ้ย
นะ อันนี้คือ พลอยขวัญช่วย5 เดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นคือ 8,800 อีก12 เดือนนะครับผม
ค่ะอ๋อได้คุ้มมากเลยนะตัวนี้นะแล้วก็ซับได้ด้วยโอ้ซับแบบดอกเบี้ยให้เนาะโอเค
โอ้โหนี่ให้เลย นี่แบบต้องบอกเลยสุดยอดครับ
นี่คือไม่มีที่ไหนทำนะคะยากมากเลยนะแล้วก็คันนี้เป็นตัวสูงด้วยราคาผ่อนเหมือนตัวเลยตัวเตี้ยเลยเนาะ
ครับ ถูกต้องอันนี้เราจัดแคมเปญให้เลย
คือว่า รถบ้านพลอยขวัญเรานะคะอยากจะช่วยสนับสนุนนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเอาไปต่อยอดเนาะอยากให้คุณผู้ชมอยากให้คุณที่อยู่ที่บ้านเนี่ยใครสนใจรถคันนี้ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะแค่ดูรถคันนี้ผ่านกล้อง
ครับ ครับ ครับผม มุดเหมือนเดิมครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากดูทำไงล่ะ
ค่ะ
นะครับผมโทรหาผมเลยครับ 0911202384 เดี๋ยวผมจะเป็นที่ปรึกษาแนะนำให้ก่อนนะว่าลูกค้าแบบเนี้ยจะลงแคมเปญไหนดีนะเราจะได้ช่วยแนะนำหรือลูกค้าที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะจะกินเงินเดือนหรือว่าจะอาชีพอิสระขายของออนไลน์ได้หมดครับนะเดี๋ยวนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ
โทรหาก่อนเลยค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณมีผมเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านแน่นอนครับ
<laughs> มิตรคู่บ้านแล้วก็เอารถไปใช้งานได้เลยนะคะเพราะว่าพี่ตั้มเขาออกรถมาให้คนเนี่ยหลายคนมากเลยนะคะเขาจะมีฝีมือในการจัดไฟแนนซ์มากโอเคต้องบอกว่าคุณโทรเข้ามาสอบถามเรื่องเครดิตและกันว่าของคุณเป็นยังไงโทรมาเล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะที่
ครับผม ครับ
0994082222 หรือเบอร์พี่ตั้ม
ครับผม 0911202384 นะครับ
โอเควันนี้เราฝากไว้ก่อนเนาะ
ย้ำนะครับดูแคมเปญผมมาหมายถึงว่าดูคลิปผมมานะครับ
ค่ะอ๋อเฉพาะแคมเปญนี้นะ
ก็บอกผมหน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าผมจะได้เอาแคมเปญตัวไหนให้กับลูกค้านะครับผม
ผ่อนเท่าไหร่นะขอย้ำอีกทีนึงพี่ตั้ม
ผ่อน 8,000 จริงๆผ่อนอยู่
ให้ ใช่ค่ะ
11,800 บาท
แต่พี่ตั้มจะให้ผ่อนปีแรก
นะแต่เราช่ วยนะครับ1 ปีแรก 8,800 บาท
โอ้โหเป๊ะๆเลยนะคะ
นะแต่บางคนเขาบอกเฮ้ย อยากได้น้อยกว่านั้นอ่ะเราช่วยอยู่แล้วนะพลอยขวัญเราช่วยลูกค้าทุกๆคนให้ไปอีก
ค่ะ ให้อีก
1,000 บาทนะช่วยไปอีก 1,000 บาทเหลือเพียง 7,800 บาท
โอ้โห
ช่วยไป5 งวดครับ
เรียกว่าสุดยอดแล้วนะคะกับการจัดไฟแนนซ์ที่นี่นะคะรถบ้านพลอยขวัญเราเนาะ
ครับผม
แล้วก็โอเคเรามีบริการหลังการขายด้วยเนาะโอเครวมถึงรับประกันเครื่องเกียร์นะคะโอเคแล้วก็ตอนนี้เราฝากอะไรอีกไหมพี่ตั้มมีไหม
ครับผม ครับ ฝากกดติดตามนะครับช่อง
ต้องฝากติดตาม
ตั้มวิสารนะครับ TikTok วิสารแล้วก็ของพลอยขวัญนะครับผม
ใช่ค่ะ search ได้ทุกช่องทางเลยนะคะรถบ้านพลอยขวัญนะคะ Facebook YouTube นะคะ
ครับ
แล้วก็มีของพวกTikTok ด้วยมีทุกช่องทางเลยค่ะ
ครับ เผื่อติดต่อมาทางช่องทางไหนนะครับก็บอกได้นะครับผมหรือว่าสะดวกอันไหนก็บอกเลย
ง่ายที่สุดเลยใช่ง่ายที่สุดเลยคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้ค่ะนะอยากได้คันนี้หรือคันไหน
นะครับ ได้ครับแล้วก็ ถ้าติดตามแล้วเผื่อบางท่านกำลังอยากได้รถอยู่
ค่ะ
ก็พิมพ์เข้ามาสอบถามได้ครับมีรถรุ่นนี้ไหมนะครับหรือเรานำรถคันไหนที่มานำเสนอให้เผื่อจะถูกใจ ท่านผู้ชมที่รออยู่
เราปิดเย็นเราปิดยาวมากเลยนะตอนปิดเนาะโอเคเราไม่อยากไปเราอยากบอกว่าคันนี้รีบๆมานะคะไม่งั้น
โหหาไม่ได้แล้วจริงๆ
ช้าหมดอดนะ
ผ่อนราคานี้ผมบอกว่าต้องแบบเจ๋งมาก
ใช่ค่ะโอเคงั้นเราไปกันค่ะวันนี้ฝากไว้ก่อนสวัสดีค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันโปรโมชั่นดีๆเรื่องรถทุกอย่างเรามีที่ RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง RBP